รวมข่าวซื้อขายนักเตะที่มีเอี่ยวกับลิเวอร์พูล เย้สวัสดีแฟนหงส์ทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Livergool รู้ข่าวหงส์อยู่กับผมปาล์มลิเวอร์พูล เริ่มมาที่ข่าวแรกนะครับ มาจากอิตาลีนะฮะ เว็บคาซิโอเมอร์กาโตฮะรายงานว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีความสนใจในตัวของนิโคล่าบาเลล่ามิดฟิลด์ของอินเตอร์มิลานนะครับซึ่งอินเตอร์มิลานนะครับตั้งค่าตัวของบาเลล่าไว้ที่ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ โดยที่ข่าวนะครับเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจที่จะแลกตัวกับนาบีเกตาแล้วค่าตัวเนี่ยขาดเหลือเท่าไหร่จะให้เป็นเงินไป ข่าวนี้เดี๋ยวต้องกรองกันหน่อยนะครับว่าจริงหรือไม่จริง ข่าวที่สองครับมาจากสเปนฮะสื่อดังอย่างมันโดดิปอร์ติโว Sport และก็ เอ เอส นะครับต่างรายงานว่าเจอร์เกนคล็อปและลิเวอร์พูลเนี่ยชื่นชอบในตัวของอาเซนซิโอปีกจากเรอัลมาดริดนะครับซึ่งเขาบอกว่าเล็งไว้จะเอามาแทนโมฮัมเหม็ดซาร่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสัญญาของซาร่าเนี่ยไม่ได้คืบหน้าอะไรเลยและจะอยู่กับลิเวอร์พูลอีกแค่ปีเดียวโดยตอนนี้ครับอาเซนซิโอเนี่ยมีราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ก็คอยติดตามแล้วกันนะครับว่าจะจริงหรือไม่จริง อีกหนึ่งข่าวครับทิ้งท้าย The Telegraph ครับรายงานว่าไตโว อโวนิยี่แอบชื่อคุณคุณไหมนี่คือเด็กเก่าของลิเวอร์พูลนะครับที่ขายไปเขาบอกว่าอโวนิยี่เนี่ยอาจจะได้รับโอกาสเข้ามาเฉิดฉายในพรีเมียร์ลีกอีกรอบหนึ่งโดยที่ตอนนี้ครับทีมที่เขาเล็งไว้อยู่ก็คือ Nottingham Forest อยากจะได้ตัวอโวนิยี่เนี่ยในราคา สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์กลับเข้ามาเล่นในพรีเมียร์ลีกซึ่งถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริงนะครับเกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลยังไงหรอ ก็เพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมี add-on จากการขายอโวนิยี่อยู่นะฮะ ซึ่งถ้าดีลจบที่ สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลจะได้รับส่วนแบ่ง หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์ด้วยจากดีลนี้ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับแฟนเพจ Livergool แฟนหงส์รวมไปถึง YouTube ไอ จี และ TikTok กันด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน เย้